ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม อ่าวันนี้ก็ <laughs> มาลุยลานมันครับผมอ่าอันนี้เป็นมันไร่นะครับเนี่ยแถวแถว แถวนี้เขาเป็นไร่นะครับเราต้องวิ่งมาถึงแปดสิบกิโลนะครับจากนาของเราเอามันมาขายที่ลานมันนี้เพราะว่าที่นี่รู้สึกว่าจะให้ราคาค่อนข้าง แพงอยู่ครับผมเนี่ยฮะ นะฮะหัวแดงๆอ่า ก็ เดี๋ยวดูหัวของเรานะครับท่านผู้ชมครับผมของเขาก็มีหัวใหญ่หัวเล็กก็มีอยู่ครับผมหัวใหญ่ขนาดของเราก็มีอยู่อันนี้ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อเห็นถามเขาก็บอกว่าจะเป็นอ่าพันธุ์แขกดำครับผม ก็ อันนี้เป็น มันไร่ครับเนี่ยดินเขาแดงๆอยู่เลยครับผม ดินเขาจะที่ติดมันมาจะเป็นแดงๆครับ ก็ ครับ เดี๋ยวจะดำ ครับผม โอ้โหลงใหญ่จริงเนาะตรงเนี้ย
อ้าว
เออครับ
ไม่ใช่น้อยอ่ะ
อ่ะ
เป็นร้อยอ่ะ
เดี๋ยว ได้
เงียนมาดูของเขาดิ
ครับ เนี่ยก็หัวใหญ่นะอันนี้เป็นพันธุ์แขกดำนะ แขกดำ เปอร์เซ็นต์แป้งของเขาโอ้โห
แป้งเขาสุดยอดไหมเนี่ย
ครับเปอร์เซ็นต์แป้งเขา
แขกดำอันเนี้ย
ดีฮะ
ถ่ายนี่ถ่ายตอนลงอ่ะ
ครับผมนะ ครับผม
หัวใหญ่จริง
ครับ ของเราจะเป็น เกษตรยักษ์ครับผม อันนู้นของเขาเป็น อ่ามันไร่อันนี้เป็นมันนา ครับ ก็ เปอร์เซ็นต์แป้งอ่า ก็คือเฉลี่ยได้ประมาณยี่สิบสามนะครับวันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองครับผม อ่าอันนี้มันนานะ <laughs> อันนั้นมันไร่ครับดินเขาจะแดงกว่าเพราะว่าในย่านนี้ดินเขาจะเป็นดินแดงๆครับผม ก็ครับ หัวก็มีของเขาก็มีเล็กมีใหญ่ครับ นะก็เอาไปสีครับผม สีแล้วก็ตาก ก็ ครับ มาเทียบที่กองแล้วก็ อืม <laughs> ของเราหัวไม่ได้ด้อยกว่าเขาเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม เกษตรยักษ์ อันนี้พันธุ์แขกดำครับผม อ่าเท่าที่ที่ถาม ครับผม ก็ ครับ ก็เท่าที่ดูบางอันก็มีกองเล็กเอ่อหัวเล็กนะครับ ก็ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรมั่งครับผม อย่างนี้จะหัวเล็ก ยาวก็ไม่ไม่แน่ใจพันธุ์นะครับว่าเป็นพันธุ์อะไร ครับผม ก็
หน้ารุ่นที่ผมว่าเห็นไหม ข้างๆกันนะ
อ่า ก็ได้มาลุยลานมันครับวันนี้ <laughs> ครับผม ก็ ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าคุณภาพมันของเราหัวของเราครับผม เนี่ยดูผมดูในโซนนี้จะเป็นหัวเล็กๆก็น่าจะเป็นที่สายพันธุ์ด้วยหรือ อ่าเป็นที่ การปลูกก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมเท่าที่ดูนะครับย่านนี้เขาปลูกทีครับผม ครับ ก็ วันนี้ก็รู้สึกราคาจะได้ประมาณสองบาทสี่สิบนะครับผมวันนี้ ครับ เพราะว่า เปอร์เซ็นต์แป้งเราได้ยี่สิบ สาม ยี่สิบสี่ยังไม่ถึงยี่สิบห้า ถ้ายี่สิบห้าก็น่าจะได้อยู่ประมาณสองบาทห้าสิบแหละครับผม ก็ยังไงฝากขอบคุณแฟนเพจท่านที่ติดตามด้วยนะครับผม ก็ผมพยายามอัปเดตวิดีโอ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับว่าตั้งแต่กระบวนการเราปลูก จนวันนี้เราเอามาขายนะครับผมแล้วก็ราคาที่บอกไปรวมทั้งผลผลิตที่เราได้ด้วย ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับผม ครับ ฉะนั้นท่านที่ มีที่นา ที่ ว่างอยู่นะครับผมในช่วงที่ ไม่ได้ทำอะไรกันก็ลองลองดูครับมัน ครับผม อ่า ดินดินทางนี้ของเขาจะเป็นดินดำๆครับผม ครับ แต่ไม่รู้ว่า หัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับของเรา ก็ถือถือว่าประมาณหนึ่งครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็ ผมจะมาอัปเดตอ่าวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตาม ถ้าท่านสนใจพันธุ์มันนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ สำหรับพันธุ์เกษตรยักษ์ของเรา ครับผม ก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้ว ยังไงโทรติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ